วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกับการพัฒนาด้านทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้พัฒนาระบบบริการและนวัตกรรม รวมทั้งการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในทุกพันธกิจ โดยการจัดทำแผนงานเทคโนโลยีสารสนเทศ และได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ทำให้ลดเอกสาร ลดขั้นตอน ลดเวลาการทำงาน ลดการใช้บุคลากร เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มากขึ้นอีกด้วย เช่น การสื่อสารกับบุคลากรผ่านโปรแกรมโซเชียล การจัดระบบบริการนักศึกษาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานและการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้หรือการสนับสนุนการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในด้านการจัดการเรียนการสอนและการบริการประกอบด้วย การจัดการเรียนการสอน การจัดทำแพลตฟอร์ม Google Classroom มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้การเรียนการสอนในวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสสามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้พัฒนาครูและนักศึกษาให้มีความพร้อมสำหรับการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษาดังนี้ ด้านครูผู้สอน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้พัฒนาครูผู้สอนในระดับอนุปริญญา ในการจัดทำบทเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom ในทุกรายวิชาของหลักสูตรอนุปริญญา การอบรมจัดทำสื่อการสอนด้วยโปรแกรม Canva การอบรมการพัฒนาห้องเรียน Metaverse ในรูปแบบห้องเรียนเสมือนจริงให้กับผู้สอนประจำ บุคลากรที่เป็นผู้สอนและผู้สอนพิเศษ ด้านนักศึกษา การอบรมทักษะพื้นฐานในการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับการเรียนออนไลน์ให้กับนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคน โดยเนื้อหาประกอบด้วย การให้ความรู้ในการเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom และการสืบค้นข้อมูลผ่านเครื่องสมาร์ทโฟนของนักศึกษา การอบรมพัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์แก่นักศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน โดยการอบรมทักษะด้านคอมพิวเตอร์ในหลักสูตรโปรแกรมทำการ และได้นำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาโปรแกรมทำการ ด้านประชาชนทั่วไป การจัดโครงการการประชุมออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom แก่ผู้นำชุมชน ประกอบด้วย ชุมชนตำบลละหาร ตำบลแม่ดง ตำบลมะรือโบตก เพื่อให้ผู้นำชุมชนมีทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชุมชนได้ต่อไป การพัฒนาหลักสูตรบริการวิชาการ เป็นการพัฒนาหลักสูตรด้านเทคโนโลยีที่เป็นความต้องการของชุมชน อันประกอบด้วย หลักสูตรการสร้างสติกเกอร์ไลน์ หลักสูตรการตัดต่อวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟน หลักสูตรการตลาดออนไลน์บนแพลตฟอร์มยอดนิยม หลักสูตรเทคนิคการติดตั้งและแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ นอกจากการอบรมและพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแล้ว วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังบริการให้ความรู้แก่อาจารย์และนักศึกษา ในการสอบถามแก้ไขปัญหาการใช้งานในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยการจัดตั้งกิจกรรมคลินิกการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นการบริการให้คำปรึกษา แนะนำการเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ ให้กับผู้เรียนและผู้สอนในวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเช่น วิธีการเข้าใช้งานในระบบออนไลน์ การเข้าใช้งานในระบบ Google Classroom ความพร้อมของอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ เช่น เครื่องโทรศัพท์ที่มีปัญหา การดูแลรักษาอุปกรณ์เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง การให้บริการยืมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เครื่องแท็บเล็ต Pocket Wi-Fi เพื่อให้บริการยืมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เครื่องแท็บเล็ต และ Pocket Wi-Fi เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่มีอุปกรณ์ไม่พร้อมในการเรียนออนไลน์ ซึ่งที่ผ่านมานักศึกษาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก การให้บริการแจกซิมการ์ดให้กับนักศึกษาที่อยู่ในชุมชนพื้นที่ห่างไกล มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อให้สามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในการตอบสนองการให้บริการ การให้ความรู้ และการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ แก่ผู้สอน ผู้เรียน เพื่อมุ่งมั่นให้เกิดการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดด้านสถานที่ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังคงมุ่งหวังให้การจัดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนต่อไป